ครับ กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC สุขุสุคนชาวโลกสุขุสุคนเด้อครับมื้อนี้ อาจารย์ก็ได้มาสถานที่ วัดเก่าแก่อยู่ที่ วัดป่าหนองคอนแสนครับหนองคอนแสนนะครับเด้อพ่อพี่น้อง นี่คือบรรยากาศนะครับให้พ่อพี่น้องได้ชมกัน นะครับมิกี้ก็ได้ไปไหว้ปู่เพิ่น นะครับก็สิพ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเด้อครับพ่อพี่น้องนะครับ ฝนก็ตกปล่อยๆครับ มื้อนี้อาจารย์ก็ ถือว่า ได้เฮ็ดบุญอันยิ่งใหญ่ ก็ได้เป่ากองกฐินมาจากจังหวัดอุดรธานี และก็ได้เป่าน้ำมาเต็มคันรถพ่อพี่น้องนะครับ กฐิน ก็เป็นกฐินเทวดาเด้อพ่อพี่น้องเพราะเป็นหยังอาจารย์ถึงว่าเป็นกฐินเทวดา ครับ เพราะอาจารย์ได้ขอเทวดาเพิ่นให้คุณแม่เพ่นอยู่ ต่างประเทศสหรัฐครับ คุณแม่เพ่นอยู่สหรัฐนั้น เพิ่นก็ได้ถูกมาสองงวดครับพ่อพี่น้องนะครับ สองงวดก็ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวตรงๆล่างก็ตรงๆบนก็ตรงๆเพิ่นก็ถือมาตั้งแต่478นะครับ91งวดที่สองที่ผ่านมาเพิ่นก็มาถืออีกนะครับ มือบวงสรวงปู่เพิ่นก็ ให้เพิ่นก็เบิ่งเป็น812ครับ แล้วก็646เด้อพ่อพี่น้อง นั่นล่ะครับก็คืออาจารย์ก็ขอว่าให้คุณแม่เป็นเจ้าภาพกฐินให้ เพิ่นก็ได้เป็นเจ้าภาพกฐินให้กับเหล่าเทพเทวดาครับพ่อพี่น้อง นะครับเหล่าเทพเทวดา ครับมื้อนี้ก็ได้เข้ามา ที่วัดป่า หนองคอนแสนนะครับหนองคอนแสนเพิ่นว่า อยู่สถานที่ตรงนี้คักขนาดครับภูมิเพิ่น ก็ได้มากราบมาไหว้ ขอโชคขอลาภเฮานะครับ กฐิน ปู่8ศอกนะครับ สิเป็นมือวันที่31 30เป็นมือโฮม31คือมือทอดเด้อครับเดือน31นะครับออกพรรษาพอดีตุลาเฮา นะครับเดือนตุลา นะครับพ่อพี่น้อง นะครับ ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญ ครับฝากบุญฝากกุศล ไว้กับพ่อพี่น้องชาวโลกสุขุสุคน นี่คือบรรยากาศนะครับเด้อหลวงปู่นี่เพิ่นกะนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นกะเข่าครับเพิ่นกะเข่าล่างเด้อพ่อพี่น้องนะครับเข่าล่าง เพิ่นกะเด่นให้อาจารย์4กะ4อีหลีครับพ่อพี่น้อง งวดก่อนเพิ่นกะเด่นให้9กะ9อีหลีครับพ่อพี่น้องนะครับ คักๆเลยครับ ครับถ้าเป็นบุญเป็นกุศล อาจารย์ก็สิได้ ซอยเฮ็ดซอยทำซอยสร้างซอยเพิ่น นะครับ นี่คือสถานที่วัดเพิ่นครับ ตอนนี้ฝนก็ตกครับ สถานที่วัดป่าครับ หนองคอนแสนครับ วัดป่าหนองคอนแสนครับ นะครับ คือบ้านคอนแสนครับ ด้วยอานิสงส์ผลบุญครับ ในนิมิต ในบุญ ในกุศลเฮาเด้อครับพ่อพี่น้องนะครับ ก็สิพ่อพี่น้องได้เห็นได้ชมกันครับ อันนี้ก็เป็นรูปเทวดาเพิ่นขี่ช้างนะครับ รูปเทวดาขี่ช้าง ก็สิพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศในวัดของหลวงปู่เพิ่นอยู่องค์เดียวครับ หลวงปู่เพิ่นอยู่องค์เดียวนะครับ ถือว่าเพิ่นก็ภูมิเจ้าที่ก็มาให้โชคให้ลาภอยู่เรื่อยล่ะครับ ให้เพิ่นอยู่เรื่อยนะครับ อาจารย์ก็ได้รับปากแล้วน้ำมาถวายเพิ่น กาแฟมาถวายเพิ่นครับ ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญครับ นี่เด้อพ่อพี่น้อง นี่คือรูปปั้นเทวดาเพิ่นนะครับ ขอโชคขอลาภกับเพิ่น ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ งวดนี้สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ ครับ ฝากบุญฝากกุศลกับพ่อพี่น้องชาวโลกสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ ครับ นี่คือบรรยากาศเด้อพ่อพี่น้องนะครับ เป็นบรรยากาศ เป็นสถานที่ในวัดวาอารามเพิ่นครับ ก็อยากหาตัวดีๆ เด็ดๆ ฝากพ่อพี่น้องชาวโลกสุผู้สุคนครับ เฮ็ดจั่งใดสิมีโชค เฮ็ดจั่งใดสิได้สร้างน้ำทำบุญนำกัน คันเฮาบ่มีโชค เฮาก็เฮ็ดบุญบ่ได้เนาะครับพ่อพี่น้อง อาจารย์เพิ่นมาบอกแล้วเด้อครับ ปู่8ศอกเพิ่นบอกบวงสรวงวันที่ 29 เด้อครับเด้อ ผู้ใดสิร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพ เพราะว่าคุณแม่เพ็ญสารัตน์น่ะ เพิ่นเป็นเจ้าภาพบายศรีให้อาจารย์ เพิ่นก็ได้เทิงบนเทิงล่างครับ เพิ่นเป็นเจ้าภาพให้อาจารย์ เพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อครับเด้อ พ่อพี่น้อง เพิ่นเป็นเจ้าภาพมาทุกงวด เพิ่นก็ได้จริงๆ ครับ เพิ่นก็ได้นะครับ นี่ก็คือรถอาจารย์นะครับ มื้อนี้ครับ ก็ กท 3104 ครับ 3104 ครับ ก็มันก็มีตัวหนึ่งอาจารย์ก็ได้ข้องใจอยู่ 34 ครับพ่อพี่น้อง แล้วก็ 10 เขาก็เอารถ 10 ล้อมาอาจารย์ ต่อมาก็เอาเป็ดมาให้ เอาเป็ดมาให้ ได้ยิงปืน N16 ครับ มื้อนี้ก็คือ นี่ก็คือรถหลวงพ่อครับ รถหลวงพ่อครับ รถหลวงพ่อเด้อพ่อพี่น้องนะครับก็เคยออกอยู่เรื่อยครับรถหลวงพ่อ อันนี้ก็เป็นน้ำที่ได้ไปเฮ็ดบุญ ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ข้างในนี่ก็เป็นกองกฐิน เป็นกองกฐินเด้อพ่อพี่น้องนี่คือกองกฐินอาจารย์เตรียม พร้อมเป็นกองกฐินเทวดาให้โชคลาภคุณแม่เพ่นเพิ่นได้เป็นเจ้าภาพกฐินให้กับอาจารย์ ครับก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญ ครับพ่อพี่น้องนะครับเด้ออาจารย์ก็ได้มาณสถานที่ตรงนี้ได้มาหาหลวงปู่เพิ่น นะฮะก็ได้เอาน้ำมาถวายได้มากราบหลวงปู่ได้เอากาแฟมาให้หลวงปู่ก็เลยไปไหว้ภูมิเจ้าที่ไปเสี่ยง พระเก่าแก่สังกัจจาย ครับเลขทั้งหมดอาจารย์ก็เสี่ยงหมดสุโตล่ะครับแต่ว่า อาจารย์ยกพระบ่ขึ้นก็คือเป็น916กับ81ครับพ่อพี่น้อง ก็เลยรู้ว่าวงกลมให้พ่อพี่น้อง เอาพ่อพี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้ออันนี้ก็คือแนวทาง ครับคือแนวทางนะครับแนวทางที่อาจารย์เอามาให้ ครับเทียบเป็นบุญเป็นกุศลเฮาก็เหลือมือบวงสรวงนะครับพ่อพี่น้องมือบวงสรวงวันที่29ครับก็คือวันที่29ปู่8ศอกมาบอกอาจารย์บวงสรวงผู้ใดสิร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพอาจารย์ก็ขอเชิญนะครับเด้อเชิญเพื่อเฮาได้โชคได้ลาภเพราะว่างวดที่แล้วก็แตกบนแตกล่างนะครับ งวดที่แล้วโค้งสุดท้ายเพิ่นก็มาให้คักอีหลี ครับเอางวดนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญเด้อพ่อพี่น้อง นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับอาจารย์สมหวังปู่8ศอกนะเป็นสะพานบุญให้กับเราเทพเทวดาวันที่30ก็เป็นมือ โฮม กองกฐินนะครับ30 ตุลาออกพรรษาพอดีพ่อพี่น้อง นะครับอาจารย์ก็ถือว่ากองกฐินกองนี้เป็นกองกฐินเทวดาปู่8ศอก พ่อเพิ่นจัดให้ ปีนี้อาจารย์ก็ภูมิใจดีใจเพราะว่า มีคนโชคดีกับอาจารย์นะครับคุณแม่เพี้ยนเพิ่นก็จัดให้หมด ครับพอเพิ่นได้มา สองงวดแล้วสองงวดก็คือ3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆนะครับสองงวดครับที่เพิ่นได้มานี่ นะครับงวดนี้ก็เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเฮาอีกเพราะว่าอาจารย์ก็ถือว่ากองกฐินเทวดาปู่8ศอกนะครับจังได้เพิ่นก็ต้องให้เฮา นะครับให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อพ่อพี่น้องนะครับเฮามักเฮาชอบเฮาก็จัดไปเด้อครับอดีตคืออาจารย์สมหวังปู่8ศอกเป็นแนวทางให้เหลือก็คือมือบวงสรวงครับขอโชคลาภจากปู่8ศอกวันที่29 นะครับ วันที่ 29 เด้อครับเด้อ วันที่ 29 นะครับ วันที่ 29 นะครับ ที่ 29 กันยานะครับ อันนี้ก็เป็นเลขนะครับ วันที่ 1 ตุลาคมเฮานะครับ เป็นวันที่ 1 ตุลาคม ก็ขอให้โชคดี ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคนเด้อครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลนองทองไหลมานะครับ นี่ก็เป็นอานิสงส์ผลบุญนะครับ สถานที่ในวัดหลวงปู่ได้มากราบเพิ่น ได้มาคารวะเพิ่น ได้เอาน้ำมาให้เพิ่น ได้เอากาแฟมาให้เพิ่นฉัน โอ้ ก็เป็นบุญพ่อพี่น้องนะครับ ก็ขอให้โชคดีร่ำรวย มีแต่ความสุขความเจริญ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อ พ่อพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน ญาติธรรมสุผู้สุคน คุณพ่อคุณแม่สุผู้สุคน ก็ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ โชคดีรวยๆ สาธุ สาธุ